โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดแล้วก็ All Star นะครับในตอนนี้ว่ามีอะไรบ้างเองนะครับแบบคร่าวๆนี่นะครับซึ่งเดี๋ยวพี่จะเริ่มแจกโค้ดก่อนแล้วกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าโค้ดที่พี่รู้เนี่ยนะครับจะมีอยู่ที่ประมาณ 2-3 โค้ดด้วยกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้พี่น่าจะแจกอยู่ที่ 2 โค้ดก่อนนะครับแล้วก็เราไปลุ้นกันเองนะครับว่าโค้ดที่3เนี่ยจะเป็นโค้ดอะไรนะครับถ้าพี่รู้เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ที่ใต้ล่างคลิปเช่นเดิมนะครับเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะครับผมโค้ดแรกนะครับมีโค้ดที่มีชื่อว่านี่นะครับ NavyXFlameOtherCode นี่นะครับ Other Code นี่เองซึ่งโค้ดนี้นะครับจะใส่ได้นะครับก็ต่อเมื่อประมาณ 1 ชั่วโมงนี่เองนะครับ1ชั่วโมงนะก็เหมือนกับว่าเราต้อง on ในเซิร์ฟหรือว่า on ในเล่น All Star เนี่ยนะครับประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมนะครับก็จะได้อยู่ที่ 50 Stardust นะครับแล้วก็ Request เนี่ยก็คือเลเวล 40 ขึ้นไปนะครับก็น่าจะเป็นโค้ดนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีอีกโค้ดนึงนะครับที่ชื่อว่า sorry for delay update 2 นี่นะครับซึ่งโค้ดนี้จะได้อยู่ที่ 2,000 gem นะครับแล้วก็ 200 Stardust นี่นะครับต้อง on 1 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้เลเวล 40 ขึ้นไปด้วยนี่เองนะแต่รู้สึกว่านะครับเหมือนจะมีอีกโค้ดหนึ่งนะครับที่อยู่ในวิดีโอของ Navy หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเขาบอกว่ามันได้ reward เนี่ยเป็น1 Ice แล้วก็ Marine นะครับ X Marine นะครับซึ่งโค้ดนี้เนี่ยต้องใช้ 4 ชั่วโมงในการ on เลยนะคุณผู้ชมนะครับหลังจากเซิร์ฟเปิดหรือว่าเพิ่งเล่นนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าโค้ดนี้คือโค้ดอะไรนะครับแต่ว่า 2 โค้ดนี้นะครับเราแจกไว้ในวิดีโอนี้แล้วนะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับหากใครที่ชื่นชอบก็ไปละเจอกันใหม่ในคลิปหน้า <laughs> บ๊ายบายครับผม see you ครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลยบ๊ายบายครับ see you ฮะ